สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ออกมาดูหมายยิงปลาหนังสติ๊กยิงปลาครับผม พอดีว่าอากาศก็ดีๆหน่อยครับ ก็มีแดดแต่ก็ยังหนาวอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่านี่จะมีปลาไหมครับนี่ครับคลองด้านหลังเนี่ยครับ นี่เนาะคลองยาวๆมาดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวหรือจะเห็นตัวไหมนะครับเพราะว่าอากาศมันยังเย็นๆอยู่นะครับ ไปครับไปดูกันเดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์กันครับ ไปไปลุยกันครับ โอ้หนาวครับเกาหลีตอนนี้ ยังหนาวอยู่เลย ขนาดเดือน มีนาจะเมษาแล้วครับ ยังหนาวอยู่ครับ ลมด้วยทั้งหนาวทั้งลมครับ เดี๋ยวอุปกรณ์แป๊บนึงครับ หนาวหนาวโอ้ เย็นหูหมดแล้วครับ แต่ก็ยังมีปลาอยู่ครับด้านล่างยังเห็นฝุ่นอยู่เห็นมันเล่นฝุ่นอยู่ครับ ไปครับ ไปลุยกัน เรียบร้อย ไปครับไปดู ว่าจะยิงได้ไม่ได้นะครับวันนี้ไปลุ้นกัน นี่นะครับ ด้านล่างยังนี่นี่อยู่ด้านล่างนี่ เห็นมันเล่นฝุ่นอยู่ครับแต่ว่าลมแรงครับเป็นคลื่นน้ำ คลื่นน้ำแรงอยู่ครับ ก็มองยากหน่อยน้ำก็ไม่ค่อยใสขนาด ไหนแบบไหน น้ำก็ใสไม่มากครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู่น เห็นมันพุดอยู่ครับ ลองไปดูตรงมันพุดก่อน เนี่ยด้านล่างพุด เห็นมีตัวอยู่ครับอยู่ข้างล่างนั่นนั่นนั่นนะ อยู่ข้างล่างเห็นเหรียญฝุ่นเห็นเนี่ยปีนไปให้ปีนมาขาวๆอยู่ครับ ไปครับไปลุยกัน ไปลูกไปลูก เอ้ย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  เอ้ยยะ ลูกดอกไหม อู้โดนหลังนิดเดียว มาแล้ว ลูกดอกไหมลองลูกดอกไหม สอดปุดสอดปุด เรียบร้อยโดน ตัวนี้จ่อๆเลย ทีเดียวกันเลย คอเข่าคอ สด เมื่อกี้สอด ปล่อยครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้เอาใส่ถุงเลย อุ้ย ใหญ่แห้ง ทุกคน นี่นะ ก็วันนี้นะครับก็ออกหมายวันแรก ปีสองพันยี่สิบสองก็ได้สองตัว ก็โอเคอยู่ครับอากาศยังหนาวอยู่ครับเกาหลีนี่ครับ นี่ ได้สองตัว เอาแค่สองตัวพอครับ เพราะว่าปลาก็เยอะอยู่ครับเนี่ยครับ เนี่ย ยังมีอยู่อีกเป็นฝูงเลยอยู่ทางข้างล่างนะครับ ใส่แว่นถึงจะเห็น ยิงสองตัวทีเดียวกัน ตัวหนึ่งยิงอยู่นู่น พอปลดเสร็จแล้ว ตัวหนึ่งมาทางนี้อีกครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวครับ เออพูดปากสั่นมาเลยครับอากาศมันยังหนาวอยู่เลย ตอนนี้ก็ยังจะ ติดลบอยู่ครับอย่างสูงสุดก็อยู่เกาหลีนี่ตอนนี้ก็ ประมาณ แปดองศาถึงสิบองศาครับ ก็ยังดีอยู่ครับที่ยังมีตัวให้นี่ครับ ก็โอเคครับออกมาหมายแรก วันแรกด้วย อากาศก็หนาว เนาะบรรยากาศครับ คลอง ยาวๆอยู่ครับ แต่นี่ยังได้อยู่เป็นปลาในรอดูนู่นแหละช่วง เดือนเมษา ปลายเดือนเมษาก็จะมีปลาหลายๆ อย่างเนาะครับ ไม่ว่าแต่ปลาแบดปลาตะเพียนปลาใน ปลาช่อน ปลาช่อนเกาหลีพอดีมาเทสลูกดอกด้วยครับ นี่ครับ ลูกดอกดอกสว่านเห็นเขาทำกันเลย ลองทำดูว่าจะเป็นยังไงตัวเองทำนะครับ ก็โอเคอยู่ครับมุดน้ำดี นี่ครับ หันอยู่ครับ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยครับ